โอเคเราเข้าสู่การโอเค
เย่
คำเตือนไม่มีเฮ้ยตัดเชื่อมตัวนึงตัดเชื่อมตัวนึงตัดเชื่อมตัวนึง
เฮ้ยปากว่าหลังเอด้วยเผื่อชาร์จหลังเอระวังด้วยนะ
เอาให้ตายนะตัดเชื่อมตัวนึง
ไม่เห็นว่ะมาแล้ว
ระวังนะ
มี
มี
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตัวตัดตัวตัดมันตายแล้ว
สวยงาม
เดี๋ยวเล่นบีให้
หลังอีกตัวหนึ่งตายแล้ว
เก๋เก๋
เคลียร์เคาน์เตอร์เอให้แล้ว
ทำดุจัง
ไอ้ตัวหน้าไอ้ตัว
เข้าเลยแบบละ
ไล่โดนระเบิดเหรอ
เข้าเลยก็ได้ตามมาเลย
เข้าไปดิ
ไป
เคาน์เตอร์เคลียร์
ไอ้ตุ๊ดปากไม่มีเหรอ
อยู่ทางเขียวทางเขียวทางเขียว
ฮะ
กลาง
มีแฮ
ทางเขียว
สอง
กเฉยมีตัวหนึ่งหน้าเอ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อยู่
ตาย
ตายแล้ว
บันไดหน้าบันไดหน้า
มาไหนน่ะ
เดี๋ยววางเอให้วางเอให้
เอ้ยตุ๊ดยิงกลางก็ไม่พูดไอ้
เชิญเชิญเชิญ
ซีไฟในบอมไม่มี
เหี้ย
นี่ไงมึงตุ๊ดสามสองคำแล้วเนี่ยไอ้บอม
ยัง
เอาไปมึงแย่งมึงตุ๊ดสองรอบแล้วว่ะ
ยัง
แม่งยิงกลางมันก็ไม่พูดนะเว้ยยิงห้องไม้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 กระจกแตกห้องไม้กระจกแตก
ผมหมายถึงว่าตอนที่มันจะกลับมา
ยิง
เอาเอ
L L
หรือเปล่า
ตาย
มันไม่เล่นเคมอแล้ววะ
ไม่รู้มัน
เดี๋ยวแก้ให้ทุกรอบแหละดูกลางให้หน่อยตัดเชื่อมไม่ตัดบอกด้วยนะ
ดูอยู่
มันก็ไม่เปิดเว้ย
ตรงกลางนะ
รสกีวีก็อร่อยเหมือนกันนะใบน้ำจ้า
น้ำจ้า แล้วตอนนั้นมึงเถียงกูบอกน้ำจ้ารสกีวีไม่มี
ไม่ใช่ที่เถียงกันอะรสแอปเปิล
อุ้ย
แอปเปิลเหรอ
เหี้ยตกใจ
เออไอ้
จริงดิ
หมดเลยสัตว์
ควาย อยู่ในลึกอยู่ในลึก
นายเอปาระเบิดให้เราลูกนึง
โอ้ยโดนหลายนัดอยู่
ตาย
โดนหลายนัดเออไอสัตว์รัดกูแม่เย็ด
นายเอปาระเบิดแล้วเข้าหน่อย
ลึกตายลึกตาย
นายเอปาระเบิดแล้วเข้าหน่อย
เข้าเลย
อยู่ในข้างในเนียนข้างในเนียนตาย
ประตูขวาตายแล้วลึกลึกหมดลึกลึกไม่มีลึกไม่มีเดี๋ยววางเอให้
อยู่บีตัว
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยววาง
ที่วาง
โห
มาแล้ว
เคลียร์ที่วางไม่มีซีไฟ
หมวกหลุด อยู่บีตัว
เป็นไง
เงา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 
ไม่ทำไมเราถึงไม่เรียกคำทำไมเราถึงไม่พูดว่าน้ำซ่าแต่ทำไมเราถึงพูดว่าน้ำ
เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวเล่นหลังให้
โอ้ยอยู่ยาวสอง
จ้า
ใคร
ตัว
ปลูกฝังอะไรสัตว์
จะมาหลัง
ไอ้เหี้ยน้ำซ่าก็น้ำซ่าดิไม่น้ำจ้าน้ำจ้าน้ำจ้าพระองค์
หลังเอปล่อยได้เลย
ระวังมาทางบ้านนะ
ตลกไอ้แม่เย็ด
ตลกก็ไม่เย็ด
แม่แย่
ตลกก็ไม่ย้อย
ทีมดูหลังเอไปก็ได้เดี๋ยวดูทางบ้านให้เดี๋ยวรอทางบ้านให้
ทางเอไม่มาเลยเงียบกิ๊บ
เดี๋ยวไปปาควันก่อน
ไม่ต้องปลาหรอกท่านนี้
เกียนและเกียนให้สุด
โอ้อยู่กลาง
อย่างนี้เนี่ย ต้องเขียนให้สุดเลยนะ
ตาย
โอ้
น่าจะอยู่กลางตัวเนี้ยใช่ปะวะไม่มีกลางเคลียร์
อยู่ห้องไม้โอ้หงายท้อง <laughs> งอกมาแล้วอ้อ
ปลุกช้าแล้วมันรีเทคช้านะพี่
Take
ไม่ใช่
ทำบีหน่อย เดี๋ยวมันเดือด
ได้เลย
แหม accent ออกแค่ออกเสียงออกเสียงคำนี้ดีกว่า
Retake
เจมเช็คกระจกทางซ้ายก่อน เห็นไหมไม่เห็นไปทางขวาเลย
ไม่เห็นนะพี่
ไม่เห็นก็วิ่งไปทางขวาดิเอ้าแล้วมึงไปไหนเนี่ย
ระวังมันเนียนนะเนียนหลังรถอ่ะ อีกเกือบตาย
เคลียร์ B เคลียร์ B เคลียร์ B ไม่ชาร์จ
บันไดหน้าพี่บันไดหน้าบันไดหน้า
รอมัน
แล้วเข้าไม้อยู่
สองสี่
ปาควันแล้วพี่ดิมยิงเลย
โอ้ยห้องไม้
เข้าไม้ไอ้
ยิงเลย
ออก
เหี้ย
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งได้ผมวิ่งได้
ตาย
เออไม่ระวังโอ้โห
อ้า
พ่อเหรอท่านกู
วห้องไม้ออกอีกตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปาระเบิดอยู่
ห้องไม้อีกตัวห้องไม้อีกตัว
พี่ดีมถอยมาก่อน
เฮ้ยมันโดนระเบิดกูมันโดนมันตายแล้ว
ห้องไม้อีกตัวนะโซน L2 โซน L2
มันเหลือสามคนแล้ว
ดิม
พี่วางตัวหนึ่ง
ดีมมากองฝีดิกองฝีซ้ายดิมซ้ายซ้ายมือ
เจมวิ่งไปเลย
เออ
เฮ้ยบ้านดันบ้านแอลดัน
ยาวคิดวีตัวหนึ่ง
ดิมโดดลงยาวดิโดดลงยาวดิเอาซ้ายเอา
ฮะ เฮ้ย
ทำไมปล่อยห้องไม้มายิงผม
ขวาพี่ขวาขวา
กูพูดผิดไอ้สัส เมื่อกี้จะบอกให้โดดถอยหลังแล้วลงยิงยาวก่อน
ไอ้โง่
เออ
โลดการแยกซ้ายขวาไม่ออก
กูขอโทษ
เอ้ยไม่ได้ไปยาวนะเดี๋ยวไป L เดี๋ยว L เช็คก่อน L ไม่ชาร์จ แยกตีไฟกัน
กลางตัว ไอ้ห่าตัดเลือดกูแห้งเลย
ไปฮะ
กลางตาย กลางตายแล้วนะกลางตายแล้ว
เอายาว
ยาวดันยาวดันยาวดัน
ยาวดันท่านยาวดันท่านยาวดัน
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเข้าเอว่ะ
เข้ามาไวเกิน
มันออกมาแล้วตอนที่กูบอกอ่ะ
หัน
ไอ้
หลังกลับไปแล้ว
ปิ๊ง ตากร
รอเอ โอ้ชิต
ตากรนะ
ตาก่อย
อ่าไงล่ะ ไม่น่าพูดเลย
ไปล่าเลยไปล่าเลยห้าวๆเลยไปล่าเลยไปล่าเลยดิมเอาหน่อย
กูนึกว่าจะเป็นกูที่ตาย ไปเลย
อุ
ข้างมัน
จัดการมัน้
ย
โอ้สามกระบอก
หน้ารูดสัตว์ไหนเหี้ย
เนี่ย สามตัวเลย
เฮ้ยใช้เลเซอร์มันอ่ะ
มันยิงกูก่อนอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไม่ให้กูยิงอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เล่น
เหมือนว่ากูเห็นมึง
ฮะ
เคมอแปลกว่ะ
ยิงแล้วมันยิงไม่โดนนะดิม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมรับเราเล่น
มันฟอยมันยิงกูก่อน
ไม่มีตัด
ไม่ดันนะ
หน้าต่าง
เช็ด
ฟิงดันแล้วฟิง
อื ม
โอ้
เบี
ตาย
ชิต
ท่าน
ยมเกมหน่อย
ไป
นี้ตาย
เบี
ตอนไหนวะ
กัน
ยมเกมหน่อย
โอ้พอเห็นปุ๊บคือใส่เลยเมื่อกี้เสียดาย
ล็อกให้กูอ่ะ
เราดันนู่น
เกมกูจะวิ่งไงล็อกให้หน่อยดิ
พูดถึงถ้าเราแบบเกิดไม่ได้
ล็อกไว้
กลางตัว
ตัดกลางไม่ได้วิ่งเข้าเอมา
รออยู่
อู้เฮียหลุม
รอหน้าต่างรอยิงได้เลยนะ
โอ้
ตาย
โหจุดวางก็มี
บันไดหน้าก็มี
เจมส์ถอยมาบีเอ้ยมาเอดีมทำเอ
เจมวิ่งไป
อยู่ไหน
หลังวิ่งไปอยู่
รอไอเจมวิ่งยังไม่ถึง
โรงเรียน โรงเรียนวะเฮ้ยไอ้เหี้ย
หลังมา
เจมเร็ว เจม
ไอ้เหี้ย เอ็ดแม่ง
ไปแดกเลย
ควายแดก
ไอ้สัส
คุณได้รับหญ้า2 เย โอ้ยแม่เอ้ย
ไปได้แจมได้มันยิงมันยิงมันเออ
2-1 เจมเวลายังมี
ยิงยิง
โอ้โห
โอ้โห
เออ
2 เม็ด มันลั่นมา 2 เม็ด
โจ๊กเกอร์คิลเลอร์
ตอนนั้นบอกว่าถ้าเจมิงได้ให้กระทืบฟิงหนึ่งที
โอ้ยากพี่มันอะ
เอ้ยเจมส์มันว่ามึงอะ
เดี๋ยวเล่นยาวให้
เจมส์มึงไม่เถียงวะ
อ่ะ เอ้ย
ใส่แท็ก
พี่ท่านระวังนะจะมีดันตัวหนึ่ง
ไม่เอาหรอกปืนตุ๊ด
L ตาย
พี่ท่านมาแล้วพี่ท่าน
ปืนลูกเมียน้อย
ยาวพี่ไม่เห็นเหรอห้องขวาป่ะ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 
พี่ท่านมาแล้วพี่ท่านมาแล้ว ไม่มาแล้วตรงกลางพี่อ่ะ
เฮ้ยกลางนั่นมา เอ้า
เอา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
ยืนซ้อนผมมาอะไรอ่ะ
มีตรงไหนอีก
ไม่ได้ซ้อนเลยสลับซ้ายขวาอยู่
ไป
เฮ้ย
กลางตัว
กลางขึ้น ตาย
ทำเอเลยท่าน ถ้าตัวนี้คนบอกอยู่ยาวใช่ป่ะ
ท่านวิ่งออกหลังเอนะ
ตัวยาวตายแล้วไม่ใช่เหรอพี่ท่านยิง
อืม ไม่รู้
ยาวตายไปแล้วผมยิง
หลังเอเคลียร์ตรงนี้เคลียร์นี่เอเคลียร์
โอ้
หลังเอเคลียร์เดี๋ยวแปะตีไฟกันไว้ให้ วางเลย เล่นหลังเอง
เกือบแล้วนะไบร์ทเมื่อกี้เกือบวางผิดแล้วนะ
อืม อ๋อ เม ยังไม่มาวะ
ผมมีควันนะ
เออ
รอหลังให้อยู่หน้าเล่นเองเลย มาหลังวะ
เฮ้ยอยู่กลางไม่ใช่เหรอไอ้สัตว์กลางพ่อมึงตาย หาไม่หาไม่
เมื่อกี้เสียงมันมาแก้ไฟข้างหลังผมอ่ะ
ฮ่าอ๋อไม่ตาย
ไม่ตาย
นี่แน่ ก้มหลบทุกเม็ดเลยสัตว์
เมื่อกี้มันมาแก้ซีไฟผมไงที่ผมแปะไว้ตรงเชื่อมเลย
ลุมเอายาวดิพี่
แล้วก็วิ่งไปกลาง
ลุมเอายาว มาทุกรอบเลย
อืมเขาว่า
เจมวิ่งห้องออกห้องขวาไปเลยพี่เช็คซ้ายเอง
กลางมุดเชื่อมกลางมุดเชื่อม
เออ
มาแล้วเจมสอง
ปล่อยมันเลย
ห่วงมัน
ตัวเลยเจม ตายแล้วเจมอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
ใช่มือคุณ
ตายแล้วเจม
ตาย
เหรอวะ
สวย
ดิ
วิ่งบีเลยเปล่า
วิ่งเลย
พี่ท่าน
งาม
วิ่งดิ เดี๋ยวปาระเบิดตรง
ปาควันปีแดงแล้วปาควันปีแดงแล้ว
เฮ้ยระวังมันไปทางบ้านนะระวังหลังมา
ที่วางที่วางที่วางพี่ท่านที่วางครับ
กูเกือบโดนเค
พี่มองใช่ไหม
ที่วางโดนระเบิดที่วางโดนระเบิดล็อกหลังให้หน่อย
มอยเฮีย สาวล้ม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 นะ
สาวล้มเร็วๆ
โอ
เข้าไม้นะเข้าไม้
ยาวเร็วๆหน่อย
้ยห้องไม้
ให้หน่อย
เสา
เจ็บ
เอ้ากูตาย
ล้มตาย
โอ้ยเสาล้ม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 ตายแล้ว
ตาย
สาวล้มตายละ
วางเจมส์เอาวาง ห้องมา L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  หาไม่หาไม่ฮ่า
L L L L
ปึ้ม
เจ็บจีส เอไว
เยี่ยมเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่มีตัดไม่มีตัด
ก็ต้องเคลียร์ทางโอ้ยเหี้ยหลังเอชาร์จ ตาย
ไหลเลยไหลเข้าเลย
ดีไหลไปเลยไหลไปเลย
ไหลไปเลย
ลำแล้วลำแล้ว
เอลงเอลงเอลง
ฝั่งเอแล้ว
หลังตัว
หน้าเอหน้าเอหน้าเอไอฟิงหน้าเอฟิง
เฮ้ยหน้าเอมาแล้วหน้าเอมาแล้ว
เดี๋ยวเล่นหลังให้เดี๋ยวเล่นหลังให้
ฟิงหน้าเอ หน้าเอหนึ่ง
ไปรอหลัง
ไม่เป็นไรเอาวางไปเลยโถเอ้ย
หน้าเอหนึ่งหน้าเอหนึ่ง
หลังมีตัว
กลัวระเบิด
เจพี่ไบรอยิงรอยิงรอยิงเลยรอยิงเลย
ระวังนะลูกโป่งด้วยนะ
วางเลย
มันต้องมามันต้องเมา
อ่ะหลบ
เอาพี่ดีวาง
ไอเอ
หน้าเอหนึ่ง
ตาย
ช่วยฟิงยิงหน่อยสวย
หาไม่หาไม
ห้องไม้ห้องไม้เพื่อนห้อง่ไม้
โอ้ยมันง้างระเบิดรออยู่มันง้างระเบิดรออยู่
อ้าว shit
มันเหลือระเบิดลูกนะท่าน สองตัวปะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเหี้ยหลังสองสองสอง
หลังหนึ่งหลังตาย
หลังเจ็บหลังเจ็บ
สองสองมีอีกตัวนะหลังจะมีอีกตัว
โอ้ยเจมส์ตัวนึง
หลังหลัง
ตัวนี้เจ็บแล้วตาย
เข้ามาแล้ว
หลังตาย
ตายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายหลังเอมาเป็นคู่ใช่ไหมเมื่อกี้ วิ่งมากลางแล้ว
หลังเอ้ยน่าพูดดิ
อยู่ตรงนั้นไม่ปลอดภัย
น่า
ตาย
มาเคมอแล้วเด้
ทึม ทึมทึมทึม
เล่นใส่กูนะกูเล่นเลย
แม่งเล่นเคมอได้
เออว่ะ น่าซื้อสักปีเว้ย
ตีตื้นเฉยเลยอ่ะ
<laughs> น่าซื้อสักปี
วอแคนก็เกิดแต่ห้องห้ามอ่ะ
ไม่เป็นไรจังหวะมันไม่ห้ามไง
ดีม
มึงก็ต้องเลิกถามว่ากดแข่ง
กัดไว้ดีกว่าแก
ดีม
ไหมครับต้องเลิกถามเลยคำถามเนี้ย
ดีม
อะไร
คืออยากบิดรถไปแม็กแวลู กูอยากกินกิมจิ
เอาเลยน้องสบายครับ
อยากกินกิมจิ
มีไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไปมีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีกิมจิกูแดกหมดแล้ว
อืม
กูซื้อมาเคี้ยวเล่นหมดแล้ว
กูกินไม่เหลือมาม่าสักเส้นเดียว แม้แต่เศษไข่กูไม่เหลือใบแล้วกูจะบอกให้ว่าเดฟมันทำมาเยอะมากกูคาดว่าน่าจะสองซอง
ของมึงเหรอ
เออ
แล้วมึงกินหมดได้ไง
ของมันด้วย กูคิดไม่เหลือทักแค่หรอกเขาบอกเลย
เออเฮี้ยจริงเฮี้ยจริง
อืมข้างชามก็อยากให้เหลือเศษไข่ก็อยากให้เหลือ
อะไรเขาบอกว่าพอแล้วไม่ไหวคืออะไรวะ
อ๋อไอที่ออกไปเมื่อกี้มั้ง เฮ้ยพี่ใหม่เฮียอะไรมันยิงได้ตั้งหลายตัว
อะไรของมันวะคือต้องรู้ไหมเนี่ย
เอ้า
อ้าวมันก็บอกไงท่านโอ้
หวังดีหรอก
ท่านเด็กเฮี้ย
เป็นประโยคบอกเล่าเว้ย
หูไอ้สัตว์ ดิม ดูตูดนั่นสิ
อะไร
ตูดอีกแล้วตูด
กูนึกว่าให้ดูของกิน
ตูดด้วยให้ดูตูดโอ้ย
เออละ
ยอดยอด ไซส์ของตูดนี่มันช่าง
ใครวะ
น่าบีบจริงๆไม่รู้อ่ะ
โพสนัตตี้
เวนิสอะไรเวนิส
แต่สูตรสวยมากเลย
ไอดอนตูดสวยมากอ่ะตูดหน้าบีบมากอ่ะดีม
ตัดหลังเอนะเว้ย ไม่ต้องห่วงตัดไปปักเคมอเลยครับผม วิ่งหลังเอไปแล้ว
สูตรสวย
เอไวแง่เลย
มาแล้วอีกสอง
ตาย
ตัวที่วิ่งไปหลังเออะพี่ไปเจ็บแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้เชื่อมโอ้หมวกหลุด
แล้ววิ่งตามมาอีกตัวหนึ่งอะ
ตาย อยู่เชื่อมสองเชื่อมสอง
อุ้ยแอลตัวนึง
เอาตัว
เอาตายแล้วสองตัว
แอลตาย
เชื่อมสองเชื่อมสองตัวท้าย
ท้าย
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
หลังเอเข้ามาเลย
โอ้เมื่อกี้แม่งมาช่วยอีกตัวหนึ่งแม่ง
พี่ดิมล็อกเชือกให้หน่อย
เอ้า
เข้ามากินระเบิดนั้นเซ
โอ้โห
เอ้าไอ้เหี้ย
fucking shit
มันอยู่คาเฟ่พี่ไปตรงเอ้ยตรงข้างหลังนั่นเรียกคาเฟ่ป่าวะพี่ดิม
ใช่
คาเฟ่คาเฟ่
ไปแล้วจะเข้ามาแล้วจะเข้ามาแล้ว ไอสัตว์กูไม่น่าเลยกูโคตร่
เดินแน
นี่นะมาอึ๊บ
อุ้ยเท่ป่ะ ตัวนี้อยู่คาเฟ่ล่าสุด
มึงยิงต่อแล้วกัน
นี่เสียงสองตัวเมื่อกี้เนี่ยอาจจะกลับไปทางมึง
เนี่ยมันรู้อ่ะ
มีสิทธิ์วิ่งไปหน้า L ได้เหมือนกันนะ
ดิมดักมุมไหนวะ
คาเฟ่ กูดักตรงๆเงี้ยแหละสัส
ดูเก็บมุมหน่อยก็ดีเอ้า
พอมันโดดผ่านปุ๊บหัวแตกเลย
ลึกแล้วพี่ดีมมันอยู่ในลึกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่โดน
วายไว้ไม่บอกตำแหน่งไอ้เหี้ย
ยิงว่ากลางหลุดเนี่ยกูลอกกับมันอยู่เนี่ย
ปาระเบิดไปเลย
เอา ตายให้กูเถอะ
โดนระเบิดแล้วอะ
ไอสัตว์ไม่
ไหนอะ
ต้องมีดแล้วอย่างเงี้ย
ตายใช่ไหม
ทางซ้าย
ไอ้เหี้ยโดนไม้
เอา
ฮ่าฮ่า
ไอสัตว์
ฮ่าฮ่า
กูเข้าไปจ้วงแล้วโดนไม้ไอสัตว์ แม่งเปลี่ยนแม็กอัดหน้ากูเมื่อกี้นะ
ไอ้เหี้ยกำลังจะกินน้ำกินไม่
ตัดเดฟิงตัดเลยเกมนะ
ตัดเอตัดเอตัดเอ
ลงเลย เอาไอ้สัตว์แล้วใครดูยาวดูปีนดูแอลเนี่ย
บายปักตรงไหนวะเออดีดี
โอ้ยสองเลย
ยาวตาย
ทางเอสอง
ลาก่อนไอ้จ
โอ้โหแม่งเอ้ยหน้ากูเลยกูระโดดมาเป็นนินจาเลยสัส
วาย
เนี่ย
วาย
ไอ้เหี้ย
วาย
แล้วกูจะดูยังไง
กลางปล่อยได้เลย
ฝั่งสองฝั่ง
เอ
เดี๋ยวไปเล่น L ให้กลางปล่อยได้เลย
เอ เอ ปุ้งปุ้ง
ไว้กลางปล่อยแล้วเว้ยเดี๋ยวกูดูกลางดูยาวให้นะ
โอ้โหกลางมันเหี้ยไปเลย
โอ้ยสะอึก
ปุ้ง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 
ขอกินน้ำก่อนสะอึก
โอ้โห
อ่า ชื่นใจ
มีซีไฟด้วย มันโยนซีไฟเข้ามาในเอตรงหน้าประตู ไหนตรงไหนเอ่ยได้ยินเสียงอยู่อะจ๊ะเอ๋ โอ
ฮ่าฮ่า
้
โอ
เย่
้
ออกกลางก็ได้นะ
หลังเอหลัง
ดับเบิลคิว
น้อง
เอตัว
เออให้มันออกกลางไปเท่ดี
ไอ้ใบก็จะตูดแตก
ตูดกูไม่แตกหรอก
ทำไมอ่ะตักเคมอโอเค
เฮ้ยไปยาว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 
โอเคโอเครู้ละ
วิ่งเข้าห้องยาวไปแล้วปะวะ
อ้าวแล้วกลางแตกได้ไงอะ
เฮ้ยกลาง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 มันแวบไป
เฮ้ยกลางเข้าไปได้แล้วเหรอ
ไม่รู้ก็เคมอแตก
มันแวบมันแวบเคมอแตก
ยาวไปไหนวะ
มันชแวบชแวบ ไม่เห็นวิ่งมาเลยท่าน
เฮ้ย แล้วมัน
มันโดนดอกแล้วไอ้เหี้ย
หรือตาฝาดวะมันเหมือนเห็นกระโดดลงมาจากบ้านอะ
ตาฝาดด้วยครับพี่
อ่ะ
แบบช่วงเห็นแวบๆก็มีนะ
เคมอผมหายแล้วใช่ไหม
เออ
มันแวบ มันดังปิ้ง
อ่ะ พี่ท่านเดี๋ยวผมดูให้ถ้าเห็นกลางอ่ะมุมเนี้ย
ไม่ต้องห่วง นี่ไงยาวเนี่ยมาหน้าห้องแอลแล้วเนี่ย โอ้โดนยิงแบบ
เออพี่เดม
กลาง
โง่ๆเลยเมื่อกี้
ชื่อนั้นด้วยอีกตัวไม่รู้อะ
ไม่
ไปมาเข้าเอมันก็ตาย
เวลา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 
ชัดเจนพี่เล่นกับพวกไอ้เนี้ย
ดิมล็อกยาว
ไปล็อก
โอ้
ปิดประตูใส่ก่อนเข้า
ใครทำอะไรวะ เห็นเหรอ
เห็นนี่ไงตรงเนี้ยตรงนี้ยังเห็นเลย
มุ้งนอนโอ๊ยคัน
ขึ้นชื่อแดงถ้าวางอย่างเงี้ย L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 
ไปอย่าทำอย่างนี้สิ
2 เม็ดแล้ว
ย่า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  เย็บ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 เออเย็บเย็บเออเย็บมาละอ้าวเหี้ย
เออเหยียบไปแล้ว เหยียบไปแล้ว
โอ้โหมุดแล้วยิงเลย โคตรเกลียด
ห่วย
ตัดยาวก็แล้วกัน
เออกูตัดหลังเอได้เหมือนกันเลย
เอออยากตัดเหลือเกินพี่
มาด้านแอลก็ได้
หลังเอปักเคมอรอเลยก็ได้นะ
ดี
เฮ้ยกลาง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 ลงกลาง
ตาย
หลังเอกลับแล้วปักเคมอไว้แล้ว
อยู่ รถถัง
UL ใช่ป่ะ
เออตายสี่ตายแล้ว
เอาสปินดันเลยเหรอ
อุ้ยอยู่บนบ้านไอ้เหี้ยมันอยู่บนบ้าน
เอาเลย
อยู่บนบ้านเลยวะไอ้เหี้ยหัว
ใจเย็น อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ปักเคมอไว้ห้องหลังเอกับปักไว้ตรงวิ่งมาผ่านกลาง
อันตราย ถิ่นมันถิ่นมันไอ้เหี้ย
เรายิงอ่ะ
ถิ่นมันต้องอย่าไป
ล็อกแน่ม
ฮิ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 
เอ้ามันเคลียร์
โอ้ประตูแหละฮิฮิฮิ
เคลียร์ตรงไหนอะ
หลังเอของพี่อะ
ใช่เหรอ
นี่เขายืนอยู่ตรงนี้คอยให้กำลังใจ
ไม่เป็นไรในเอนั่งรออยู่แล้ว
เอ้ยไม่ให้ออกหรอก
ยาวยาวตัวยาวตัว ยาวตาย
ไม่ออกหรอก
แล้วต้องอยู่เอตัวหนึ่งดิ
เดี๋ยวกูดูให้มาแล้วเดี๋ยวกูบอก
เพราะพี่รู้สึกอืดละ รู้สึกว่ามาม่ามันอืดละโอ้ยอยู่บ้านอยู่เลยเฮียหน้ากากแดงๆ หน้ากากอะไรนะสีแดงๆอ่ะ
เอเรียน
แดงทองอ่ะ
กาลิน่า
เอเรียนเรสมาร์ค
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อุ้ย
เอ็มเพอเรอร์
แบบมึงอ่ะใคร
เอ็มเพอเรอร์
เออเออเออใช่ใช่
เดินกลับไม่ทัน
ไอ้สปินดูจอกูไว้ดิ
มันดูอยู่ใช่ไหม
ได้
งั้นกูดูมึง
เย็ด ช่วยได้เยอะเลยสัตว์
มึงดูมันนะ
ฮิฮิกูดูมึงด้วย มาแล้วยิ้มมาแล้วกูไม่หลอกไม่หลอกมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูช่วยแล้วดิม
เรียบร้อย
ไปแล้วไปช่วยกูอีก โคตรเหี้ยไอ้สัส
เออกูกลับมาช่วยแล้วกูกลับมาช่วยแล้ว
ตัวนี้อยู่ L
ต่อไปนี้
L L L
กูจะกดสี่แล้วก็อัดลงพื้นแม่เย็ด
อย่าทำอะไรอย่างนั้นมึงกินอิ่มแล้วมึงต้องเป็นเด็กดี
แตกกลางอากาศเลย
ไอ้เหี้ย
มึงเป็นเด็กไม่ดีอ่ะ
กูบอกแล้วว่ามาแล้วมึงไปเช็คทำไมล่ะ
มึงไม่ช่วยไงก็กูจะไปยิง
ตัดกลาง
ก็กูเห็นมึงโดดไปยิงกูโดดกลับแล้วกู
ได้ยังไงอ่ะ
เกม
โดดไปยิงกูก็เลยวิ่งกลับไปช่วยไง
ตัดตรงไหนวะ
ไม่เอาใหม่เอาใหม่
เดินขึ้นไป
หลังเอวิ่งแล้วหลังเอวิ่งแล้ว
เอาใหม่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 
หลังเอวิ่งแล้วหลังเอมีอีกสอง
เฮียหลังเอไปแล้ว
เกมมันดูแล้ว
แต่หลังเอหมดแล้วแหละพี่ไปเอหมดแล้วแหละ
มีความเป็นไปได้
หลังเอ
ยังไม่
สูง
กูไม่
คือวิ่งทะลุ
หมดยังไม่หมด
เชื่อหรอก
ไปแล้วตัวหนึ่งห้องหลังเอตัวหนึ่ง
ยังไม่หมดยังมีอีกตัวหนึ่ง เห็นกูเปล่าวะนะ วิ่งไปนู่นเลย
ลา ลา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 
นั่นปล่อยเมาส์
ว้าย
เฮ้ยอยู่บน
เลย
ตาย
บ้านเนี่ย
ฐานด้วยนะ
โยโย่อ้าวสองตัวฐานสองตัวฐานสองตัว
อยู่ในเอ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 แล้วอยู่ในเอแล้วอยู่ในเอแล้ว
ฐานตาย
มีอีกตัวหนึ่งสไนด์
สวยตายให้หมด
ฐานตาย
เย็ดด้วย
ไอ้เหี้ยโดนเกมฮอปล่อยเมาส์เลย
โอ้ยพุงออก
เล่นกลับดี All right, let's move out. รอบนี้ชาร์จยาวชาร์จยาว
ข้าพเจ้า ขอดัน
โอ้เสียงเอยิงหน้าต่างแล้วอะ
มาเดี๋ยวกูช่วยไบร์ท
น่าจะมาเร็วพอสมควรเลย
เนี่ยดันลง
โอ้เจมส์เอางั้นเลยเหรอ
เออไม่หน้ากากเด้งวะ
เอาถังแตกแล้วแหละ
เบฟพี่กินน้ำไม่หมด
L มีนะระวัง
มีอยู่หน้า L
ยิงดิฟิงเจ็บแล้ว
แล้วทำไมบอมไม่บอก
ไอ้ฟิงไม่ช่วยกูเลย
อ๋อ
ยาวมาแล้วยาวมาแล้วยาวมาแล้ว
หน้า L ตัว
ไอ้เอาตายฟิงไปยิงดิตัวเนี้ยไปยิงดิโคตรเจ็บเลยหน้ากากราชันอ่ะ
งดงามใช่ละ ตรงไหน
มึงต้องบอกว่าซ้ายขวาตำแหน่งให้ชัดเจนนี่
หน้ากากราชันหน้ากากอะไรวะ
อยู่บนบ้าน
บนฐานบนฐานฐานด้วยนะ
ไอสัตว์เนี่ยรถถังเจมส์
รถถังไม่ตายว่ะเนี่ยรถถัง
ไอ้สัตว์เอ้ยบนบ้านตัว
หน้ากากราชันคือหน้ากากอะไร
บนบ้านตัว
เนี่ยรถถัง
หน้ากากหัวกะโหลก
เจ็บนะพี่ไว้เนี่ยรถถังอ่ะ
รถถังหายไปแล้ว
ตัวที่กูยิงไปตรงเนี้ย ทางซ้ายทางซ้ายระวังบน
บ้าน
เนี่ย
เอ้าเฮีย
เอ้า
เจ็บแล้วพี่ดิม
ตาย
สวย
มีตัวหนึ่งอะ
บนบ้านบนบ้านทางซ้ายบนบ้านทางซ้าย
หนักเลยครับเจอพวกเนี่ย
เย้
Blue team win.
90เว้ย โอเคครับคุณผู้ชมจบยังวะ
เออ
บาย
จบแล้วดิ เจอกันคลิปหน้าครับบาย
ฮาดีว่ะ